บ่าวไทโส้สวัสดีครับผม รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี มาดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราทรายนะทีนะ
คลิปผมสองคลิปยังไม่ทันเสร็จเลย
เหรอ
ช้าจังเลย
เอิร์ธ
ใช่
ไปเอิร์ธ ไปรอน้ำลุงพูดหน่อย
อืมอะไรไอ้เก้าเก้า
นี่ เอาน้ำเทใส่กระบะแล้วก็ร่อนทราย เพราะว่าไม่ร่อนไม่ได้มันจะ ก่อยาก
ไปไหนมาครับ
เดี๋ยวตักตักน้ำรอ
ละเอียด
ไปเยี่ยว
ก็ได้
ไปเยี่ยว
เดี๋ยว
เอานี่
ผมร่อน
เทใส่
กระบะ
ไปเยี่ยวที่ไหน
เออ
ไปเยี่ยวที่ป่า นะไปกับใคร
ไป
ไป
ไปกับพ่อ
เทเลย เออ เทมันต้องเขาได้นะมั้ง
เดี๋ยว
เออเทเลย
เดี๋ยวระหว่างรอเลยผมไปช่วยขนน้ำก่อนนะครับพี่
เออดีแล้ว
ยืนยืนต่อกันดีกว่าเนาะ
เออใช่ใช่
มาช่วย
เฮ้ย
เดี๋ยวหนูไม่ต้องหรอกมันหนัก
ไม่อยาก
อ่าหนูมายืนดูพ่อตรงนี้
อ่ะ
ไอ้ทอด
ไป
ถึงไหมถึงไหม
ไปตรงนี้เออเออนี่
น้ำขึ้นมาร่อนทรายนะครับพี่ช่วยระวังเหยียบนะ
เจ็บอันตราย
อ่ะ
น้ำอุดมสมบูรณ์มาก
แล้วเอาอะไรร่อนเลยทีนี้
น้ำธรรมชาติ
ได้ตัวร่อนเลยป่ะ
เออไม่ได้มัน
ยังเลย ตะแกรง
ไปยัง
น่าจะได้แล้วนะ หรือเปล่า
เนาะ
แล้วไง
ลองตักติดปลาช่อนขึ้นมา
เออพอแล้วโอเค
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวไปเทน้ำเอายาเปล่าวะ
นั่น
หลับแล้วเนาะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้เราก็จะผสมปูนแบบร่อนทราย
ใช่มันมัน
ว่าพี่บ่าวบอกว่ามันจะยากมันจะช้า
ติดแล้วมันเสียเวลาเสียลมมา
จากที่จับวางจับวางก็ต้อง แล้วก็ แผนงานของเราช่วงบ่าย
เดี๋ยวหา
ผสมปูน
อืม
ด้านนู้นก็แข็งหมดแล้วสามารถขึ้นแถวสามได้เลย
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวต้องร่อนกับไอ้สินะแล้วก็ถึงจะง่าย ร่อนน่าจะไม่ยากนะครับผม เออ
ล่าสุดสองสาวได้มาถึงแล้ว
ฮะ
ไอ้เจ้าลองอ้อยลอย
มันจะร่อน
ใช่
ร่อนสาย
ที่ต่อหนึ่ง
นะ
ใช่หอยชุ่มหอยนุ่ม
What the fuck
ที่แต่พัก
ลงแล้ว
ที่แล้วแล้ว
เดี๋ยว อืม ร้อนดีกว่าเนาะ พอง่ายเลย
นี่
เรารุ่งถึง มันแข็งแรง
<coughs>
นี่
เออดี ไปไป
แต่จริงง่ายมากเลย
เมื่อยอะทำไงไม่เมื่อยนอนก็ยังเมื่อยเลย เออ ครับผม เออช่วยช่วยหน่อย อืม ไปเปล่า
พี่เอกเสียงดังนะไว้ไว้ไว้เดี๋ยวลูกตัดเสียงดังนะฝุ่นนะ
รอ เออ เออ
มีอะไรนะพี่ตัง
อืม
อยู่แล้วครับสามที่กันทำปุ๊เลย จัดการ คนเดียวจิ๊บจิ๊บ
อืม เออดีมากเลย คนก็เลยว่าอย่ายุ่งนะครับผมห้ามห้ามยุ่ง
เดี๋ยวเมื่อเมื่อยก่อนค่อยมายุ่ง
อืม เดี๋ยว
อ่า
โอเค
โอ้โห
โอ้โห
ให้มันยุ่งป่ะ
อะไรกันเนี่ย
ให้ยุ่งป่ะ
ไม่ต้อง
เออเออเดี๋ยว
จัดการเอง
เออ
ล่าสุดโกโกไลถึงขั้นต้องร้อง
เราอบกวน
ร้องขอความช่วยเหลือ
โอ้โห
นะพี่บ่าว
ผมจะต้องทำให้ได้
อืม
เหรอ
แค่อันนี้
อืม
จิ๊บจิ๊บ
ใช่
ช่วยเปล่า
แค่นี้น้องกิ๊บ
อ่ะน้องกิ๊บเร็ว
เออน้องจิ๊บเลย
น้องปอนล่ะ น้องปอนน้องเจี๊ยบป่ะ
ดี เมียมาแล้วเด้อน้องจิ๊บน้องกับเด้อ
ปอนเอ้ย น้องกิ๊บป่ะ
จิ๊บจิ๊บ
เออจิ๊บเหรอ นี่น้องกิ๊บ
น้องจิ๊บน้องจิ๊บ
น้องจิ๊บก็มา
อืม เพราะว่าหินเยอะพี่หินเยอะนะก่อเวลาก่อมันจะชน
อู้มันหนักมาก
เออมาช่วยมา
ไม่เป็นไรผมหมดก่อน
เดี๋ยว
ห้าทุ่ม
โอ้
อืม
ปวดท่อนไหล่อะเนี่ย
ทุ่มหนึ่งก็นอนได้แล้วเด็กนอนอะไรห้าทุ่ม ทุ่มหนึ่ง
โอ้สมัยเอิร์ธอายุเท่านี้เอิร์ธนอนตีสี่ตีห้าหน่อย
เออ
ปวดหลัง
เอากลับมาให้สอบหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ส่งสอบหนึ่งอ่ะกี่คุ
ประมาณสักสี่สามสี่สิบห้าฟุ
เออเอา
จะพูดแล้ว
ไม่รู้แหละ
ไม่รู้ ย้อน
นี่ก็ประมาณเก้า
ก็
อืม
ดูเอา
เก้าเก้านี่เก้าไทยที
เก้าแล้วเหรอ
รออ่า
จบเลยได้ซื้อ
อืม
อีก อีกสองรอบ
อืมอืมน้องปอชอบมากท่านี้เขย่าแบบนี้
ล่าสุดไม่ถึงหนึ่งนาที
เออ
หมดแรง
อ่า
ทางโกโกไล
เออ
เออ
อะไรคนละข้างไหม
โกโกไลบอกว่าไม่ต้อง
อย่าเพิ่ง
เอออย่า
ยก
อย่าเพิ่งมันต้อง
อย่า เออ
ทำคนเดียวแต่ว่าต้องสลับกัน
อืม
อันนี้รอบผมเสร็จแล้วเนี่ยมาไปใครจะเข้ามา
เอา
ดีครับทุกท่านตอนนี้ก็ทีมงานเราร่อนทรายอยู่นะ
อืม
ไม่เอาผม
ส่วนผมก็จะตัดตรงนี้แล้วกัน
อืม อืมตีป่ะอีกตีป่ะ
ตัดออก เดี๋ยวผมตัด
โอ้
ฮะ
และตีออก
ทรายสามถังหนักมากเลย
เพราะว่ามันวางบนเอ็ดยานมันโก
เหรอ
เออ
เลโกเลวางกับพื้นอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
ดีที่สุดแล้ว
สามถังนี่แปดนาทีไหม
อืมบ่
อืม
อืม
เนาะ
เอาอืม
โอเค
เบิ่งเบิ่งเวลาก่อน
เดี๋ยวขอไปตัดก่อนนะทุกท่าน
โอ้เขาใส่ทีละถังบอกสาม
อะไรก็ได้
ทีละสาม
นี่ถังเดียวก็พอแล้ว
โอ้ยถังเดียวมันนานเสร็จ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ร่อนทรายก่อนนะอีที
โอ้ปวดแขนเลยมือที่สามหนัก
เพราะหินมันสมเยอะนะครับรอครับสวัสดีครับ